สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วเนาะ เออ ไม่ใช่มั้ง วันนี้ ก็จะอยู่โรงเรียนอยู่ป สี่ แล้ว ใครอยู่ปอะไรบ้างคอมเมนต์บอกหน่อย เออ อันนี้น้องอนุบาลนะ น้องอนุบาลเยอะ
ไม่ตามสิเออตามคิวเนี่ย ครูก็เดินเหมือนกันตามคิวเนี่ย ดื้อหรือเปล่า รับน้องแล้วเหรอ ก็รอบ้างแหละบางวันครูไม่รอไม่เลย ก็รอครูบ้างน้องไม่เห็นช้า เป็นตัวยาก เดี๋ยวรอเป็นเจนกับคุณตาก่อน
ขอจบแค่นี้ก่อนได้ไหม ได้ไหม จบแค่นี้ก็ได้ บ๊ายบาย